โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็สวัสดีกันด้วย อยู่กับเกมที่ชื่อว่า เกมจำลองการลงดันนั่นเองนะครับอยู่กับเกมแนว RPG นะครับอีกกันอีกแล้วนะซึ่งผมบอกตามตรงว่าคลิปนี้นะผมได้ทำการเนี่ยปลดล็อกโซนใหม่นะครับซึ่งโซนนี้ก็เป็นโซนทะเลทรายนั่นเองนะครับในโลกที่2นั่นเองนะครับซึ่งไอโซนนี้มันก็ได้ คอยน้อยแล้วใช่ไหม ผมก็ต้องเก็บอีกประมาณสัก 3,000 นะครับ ก็คือผมต้องไปฆ่าศัตรูก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ป้าอย่าลืมรับเพชรฟรีด้วยนะครับก็จะมีดาบเติมเนาะซึ่งราคามันก็จะขึ้นตามราคาไปนะถ้ายิ่งซื้อแบบราคาแพงๆเนี่ยก็ damage ก็จะเยอะขึ้นแต่ ผมว่าไม่ต้องไปเติมหรอกครับคือเติมไปก็ไม่คุ้มแล้วนะ ใช่ครับ จะเติมหรือไม่เติมก็เรื่องของคุณก็แล้วกันนะครับซึ่งเราสามารถซื้อวินได้ด้วยนะจริงเหรอพี่ใช่ครับเราซื้อวินได้โดยใช้แค่เพชรเท่านั้นนะในการซื้อนะ ใช่ครับคุณสามารถซื้อวินได้แต่ต้องมีเพชรก่อนจะซื้อได้นะครับ มันไม่ต้องใช้ Robux เลยนะก็คือคุณต้องเอาเพชรมาซื้อเป็นเอาแลกวินอย่างเดียวอะก็จะได้วินมาแล้วนะครับ 40,000 เนาะ แล้วก็มีเพชรฟรีไอเพชรฟรีเนี้ยก็รับได้ประมาณ50เพชรเลยนะ แต่ถ้าเป็นเพชรที่แบบเสียตังค์เนี่ยผมบอกตามตรงว่าต้องเสีย Robux นะบางอันก็99 Robux บางอันก็300 Robux นะบางอันก็800 Robux ก็ครึ่ง900 Robux นะบางอันก็แพงหน่อยก็ 2,000 เนาะ แต่ก็จะเติมหรือไม่เติมก็เรื่องของคุณนะ เอาง่ายๆครับ ป้าผมจะมาลงดันเพื่อไปอัปเกรดดาบของผมก่อนเลย นะผมจะลงดันในด่านนี้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปด่านทะเลทรายต่อไปนะครับ ก็คือเราต้องฆ่าศัตรูให้ครบก่อน อะไรก็ว่าเนี้ยผมขอละกัน โอเค ขอฆ่าศัตรูหน่อย เอา เราสามารถเอาวินไปแลกได้นะ เอาเพชรไปแลกแหละแต่ผมจะเก็บเพชรไปสักเล็กน้อยนะเพื่อจะเอาทำการอะไปแลกอะไรบางอย่างนะก็คือน่าจะผมไม่รู้นะครับว่าโลกที่1เนี่ยมันมี quest ให้เราทำหรือเปล่าน่าจะไม่มีหรือเปล่าผมไม่ได้ดูเหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องเก็บศัตรูให้ครบก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าเราเก็บศัตรูครบๆเนี่ยคือผมบอกตามตรงว่าจะอัปเกรดดาบได้แล้วนะครับ ผมต้องฆ่าศัตรูให้มันเยอะที่สุดอะ มา อย่างน้อยก็ดาบนี้ก็ยังดีกว่าดาบ diamond ที่กูได้แล้วกันแม่งดาบ diamond จากเกม Minecraft แม่งเมจจะโหดเลย มันเป็นระดับ rare ด้วยนะแต่ว่ามันก็ damage มันก็ยังสู้ดาบไอ้นีออนผมไม่ได้อยู่ดีจริงไหม ใช่ครับดาบนี้ก็ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับ มา ผมฆ่าไปโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอ่ะ โอ้โหเลือดกู ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับ ผมฟันแบบนี้แหละ ไป โอเคอย่าลืมรับ quest รายวันด้วยก็รับ EXP 10,000 ไปเนาะ รับไป ก็ login ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้อาวุธสุด rare นะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นอาวุธหรือเปล่าหรือไม่ก็เป็นของแต่งตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ไม่แน่นะหรือว่าไอ้ของที่เราได้อะมันจะจำกัดเวลาหรือเปล่าผมไม่รู้นะ หรือว่ามันอาจจะใช้ได้ถาวรก็ได้ แค่ login ประมาณ7วันก็น่าจะได้อาวุธสุด rare แล้วนะครับ ก็แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับผม login ไปประมาณ4วันแล้วก็อีกประมาณ5วัน6วันถึง7วันก็อีก3วันนะ เพื่อจะปลดล็อกอะไรประมาณนี้แหละมา ผมก็ฟาร์มในด่านนี้ก่อนเลยเดี๋ยวผมจะเก็บ ผมจะอัปเกรดดาบให้ผมเป็นเลเวล4เลยนะเพราะว่าจะได้อัปเกรด damage ให้มันเยอะขึ้นนั่นเอง แล้วก็ฟาร์มเพชรไปด้วยเนาะเพชรเนี่ยก็ต้องจำเป็นอยู่นะครับเอาไว้ไปแลกอาวุธสุดใหม่ๆนะที่ผมแบบอยากจะได้นะไอ้ไม้กระบอง800 Robux ไม่ใช่800 Robux ดิ800เพชรไง ซึ่งมันต้องใช้เพชรซื้อนะเอาง่ายๆ800 800เพชรเลย แต่ก็อยากจะแลกดูนะ ผมว่ามันต้องมีอาวุธที่แบบมันอาจจะดีกว่าอาวุธที่ผมเคยมีก็ได้นะก็คือไออาวุธที่ผมต้องใช้เพชรแลกในโลกที่หนึ่งอะอาจจะมีเป็นอาวุธสุดที่มันอาจจะโหดกว่านี้ก็ได้แต่ต้องใช้เพชรเยอะไงเอาง่ายๆ โอเค ปะ เข้ามาเลยพวกมึง ต้องการศัตรูเพิ่มครับ ถ้าเรายิ่งฆ่าศัตรูเยอะๆเนี่ยเราก็น่าจะได้เพชรได้ win มาด้วยเนาะแล้วก็ได้ของต่างๆนะที่มันจะ drop ให้อ่ะ โอเค ก็ฟันแบบให้ศัตรูมันเข้าหาไป เรียบร้อย G easy ครับผมมา ฟันแบบนี้แหละอุ้ย โอ้มึงจะขึ้นมาหาหอกอะไรวะเนี่ย ระหว่างดาบกับไอ้ศัตรูใครจะตายก่อนกันก็ ดาบมากกว่ามั้งกูว่านะ ดาบมันจะกระตายก่อนนี่แหละมา ผมจะฆ่าศัตรูให้เยอะที่สุดแล้วก็จะเอาเพชรมาด้วย เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ใน The Bad Room นะเพื่อไปเอาเพชรเพิ่มเนาะ ใช่ครับ โอเค กระเป๋าไม่รู้แม่งจะเต็มตอนไหนวะเนี่ยเราต้องขายทิ้งแล้วนะ ลบทิ้งไปเลยอ่ะคืออาวุธพวกนี้มันไม่จำเป็นละ เพราะว่าผมมีดาบนี้น่าจะเพียงพอละเอาง่าย damage ก็เยอะกว่าดาบที่เราใช้อีก แต่ผมก็ต้องขยันฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ โอเค มาเลย เข้ามา มา ตัวใหญ่สักแค่ไหนก็ยังสู้กูไม่ได้อยู่ดีพวกมือเอ้ย มา ผมจะเก็บเพชรไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะแลกอาวุธไอ้นั่นได้ก็น่าจะเป็นไม้กระบอง damage ประมาณ200เลยนะ ผมแลกอันนั้นก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปแลกอาวุธสุด rare ที่หลัง มันอาจจะ rare กว่าอาวุธที่เราแบบไปแลกในโลกที่หนึ่งก็ได้ ป่ะเราฟาร์มแล้วแล้วก็ไปอัปเกรดดาบของเราเลยเนาะ อัปเกรดไป ฟึบเรียบร้อย 3,000 ขั้นสุดท้ายนะครับ ผมไม่รู้มันเป็นขั้นสุดท้ายจริงเปล่าน่าจะเป็นระดับ5ดาวนะครับ ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ damage ดาบเรากี่ดาบแล้วเนี่ย ก็ damage ก็140แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเพชรใน The Backroom กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเพชรเพิ่มเนาะในด่าน The Backroom อันนี้ไม้กระบอง263 damage นะครับ ไปลงใน The Backroom นะผมจะหาแค่เพชรอย่างเดียวนะเพราะว่าผมฆ่าศัตรูไม่ได้หรอกเพราะว่าศัตรูเลือดมันอึดมาก คือมันจะมีโอกาส drop ของ rare ๆอยู่นะแต่มันน่าจะ drop ยากอยู่ มัน drop ยากมากนะเอาง่ายๆก่อนจะ drop ได้แต่ละที โอเคไปหาเพชรกันเถอะ ซึ่งก็ยังไม่มีใครลงเลยนะ ป่ะโอ้โหเปิดมาก็เจอสัตว์ประหลาดแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก มันก็เดินไปเฉยๆของมันนะ แบบไร้ที่สิ้นสุดนะครับ โอ้โห ป่ะ โอ้โหตกไอ้สัตว์ประหลาดบ้าเอ้ย ตกใจหมดไอ้บ้า <laughs> แบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอเก็บเพชรไปเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปถัดไปนะ EP ถัดไปเนาะ ผมจะหาเพชรให้ครบก่อน นี่แหละมีปัญหาไหมเนี่ย ต้องรีบแล้ว เพชรอยู่ไหนเนาะ กูไม่เจอเพชรเลย โอ้โหนี่มันทางออก โอ้โหมึงวิ่งมาตรงนี้เหรอวะเนี่ยแล้วมันไม่ทำอะไรผมด้วยนะ ไอ้สัตว์ประหลาดพวกนี้แล้วมันจะเอามาทำหอกอะไรวะ แล้วฟันก็ไม่ตายนะครับ ใช่ครับ ฟันไม่ตายอยู่แล้ว นี่ไง ก็จะเจอครับ รับไป อีกอันนึงอยู่ไหน มันวิ่งมาละ นั่นไงตรงนู้น โอ้โหมันวิ่งตามกูเลยเหรอ แต่มันไม่ได้ตามตลอดหรอก เพชรขั้นสุดท้ายละ อยู่ไหนนะ หาก่อน อยู่ไหนวะ อยู่นี่หรือเปล่า ไม่ได้อยู่ ผมแค่เก็บเพชรแค่นี้ก็น่าจะออกเกมแล้วเพราะว่าแบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย นะครับเล่นไม่ได้ตลอดหรอก เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP ถัดไปนะครับเพราะว่าเราอัปเกรดดาบ เฉยๆนะครับ อันนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ดิ โอ้ตกใจวัวเบนเอ้ย มึงตั้งหลอกกู มือตื้อๆเลยมึง เพชรอยู่ไหน เพชรเพชรเฮ้ยเพชร มึงเอาไว้ไหนวะเนี่ย เพชรไอ้บ้าเอ้ย โอ้เพชรมันหายากเกิน หาอย่างไรก็ไม่เจอเลย ใจเย็นก่อนพี่มาอาจจะเจอก็ได้ โอเค ผมว่ามันต้องอยู่ในตรงนั้นแน่ ผมจะเก็บให้มันครบไปเลยนะ แค่เพชรก็สุดท้ายก็หายากแล้ว ภาพอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงเจอละ เรียบร้อยก่อนจะเจอ โอเค ก็จบกันไปนะครับ แล้วก็แลกวินไป โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะครับ เจอกัน